<laughs> กล้องไม่ตรงเลยเว้ยโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ hack hack นะ hack เกม เอ่อ เกมแบบที่มันเสียตังค์ให้กลายเป็นเกมฟรีนะฮะ โอเคนะเกมนี้ผมก็ hack มานะสกีนะฮะ เกมเคียนะสกีกับ minecraft นะครับ อ่า นะครับ ก็ขั้นแรกนะให้คุณเข้าไปที่ playstore นะครับ แป๊บหนึ่งครับ รอรอโหลดกัน โอเคเราเสร็จคุณก็เขียนว่า โฟร์ share นะครับ อ่า เขียนเลขสี่นะครับ เลขสี่อย่างนี้ครับ แล้วก็เขียนว่า โฟร์ share อย่างนี้นะครับ S H A R E D นะครับ โฟร์ share โอเค เข้าไปเลยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปเลขสี่นะครับแล้วก็ โฟร์ share โอเค แล้วก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ คุณสามารถโหลดเกมที่อะไรก็ได้นะครับ โดยไม่เสียตังค์นะครับ ฟรีหมดทุกเกมเลยครับขนาดเกมเสียตังค์ยังยอมแพ้นะ โอเคครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็กลับมาที่หน้าของเรานะ หน้าเดิมนะครับ พอกลับมาที่หน้าเดิมเสร็จครับ แป๊บนะครับ คุณก็เข้าไปที่ โฟร์ share นะครับ และเขียนคำว่า minecraft นะครับ เขียนได้วะ โอ้คุณจะว่าตายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ บอกตรงเลย เออ นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ในที่ผมไปดูมาแล้ว minecraft เขียนไงจำได้แล้วไอ้เหี้ยโอเคแล้วก็เขียนอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็เขียนว่า M I N E C R A F T นะครับหลังจากนั้นคุณก็เขียนว่าจุด จุดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเขียนว่าจุดนะเขียนว่าจุดเลย มันก็เหมือนกัน แล้วก็ A P นะครับ แล้วก็ K นะครับ ถ้าเกิดพอถ้าเกิดไม่พิมพ์จุด A P K มันก็จะไม่ขึ้นนะ กดตรงนี้ไปเลยโค้ดหานะครับ แล้วก็รอสักแป๊บนะครับแต่ภาคที่คุณติดตั้งก็คือภาคนี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดจุดหก ภาคนะครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ภาคนี้เลยนะครับ พี อี นะครับ เฮ้ย กูไม่เอาไอ้สัตว์กูโดนโหลดมาแล้วนะครับโอเคครับ แล้วพอคุณโหลดมาเสร็จนะครับ คุณก็พอคุณโหลดมาเสร็จนะคุณก็ที่เข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวของคุณนะฮะพอโหลดเสร็จคุณก็หาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับ เกมเยอะชิบหายเลยเหี้ยอย่าไปใส่ใจครับอย่าไปใส่ใจโอเคนะครับ เกมโคตรเยอะเลยเหี้ยจะเลวไปไหนวะเนี่ยโอเค สะใจจริง นะครับ ก็ หลังจากนั้นคุณก็ กดตรงนี้นะฮะ นี่ นะฮะ ไม่ใช่สีสัตว์นี่ กดคลิกเข้าไปตรงๆเลยนะ คุณก็กดเนี่ยติดตั้งแพทแพทเดียวเนี่ย และเพียงครั้งเดียวนะฮะ แต่บังเอิญว่าผมติดตั้งแล้วนะฮะ อ่า นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใส่ skin ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ นะฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยลืมลืมลืม หน้าตามันก็ เวลาโหลดเสร็จแล้ว คุณสามารถเข้ามาดูได้เลยนะ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย หน้าตาเป็นแบบนี้นะ <laughs> ให้ให้รู้ไว้ก่อนนะว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะอ่า น่าสนใจครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายเลยเชียร์เชียร์